กฎหมายสบายสไตล์ธนา ช่วงคุณถามมาธนาจัดให้ สนับสนุนโดย a b e l e s a Stem Cell เพื่อสุขภาพรูปร่างและผิวพรรณที่ดีขึ้น กลับมาพบกันนะคะในช่วงของคุณถามมาธนาจัดให้นั่นเองค่ะ ช่วงนี้นะคะอาจารย์ธนาก็จะมาตอบคำถามคุณผู้ชมทางบ้านผ่านทาง Facebook นั่นเองนะคะ
ครับ
ถือว่าแต่ละวันอาจารย์ค่ะมีคนไปโพสต์กันเนี่ยโอ้ยหลากหลายคอมเมนต์มากนะคะ
ใช่ฮะ
วันนี้นะคะก็เป็นหนึ่งคำถามที่หยิบยกขึ้นมาจากใน Facebook ของเราค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับผม
ชายคนนี้นะคะเขาได้มาถามอาจารย์ค่ะคือเขาเนี่ยได้ไปสมัครงานไว้ในเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งนะคะเป็นติวเตอร์หรือว่าอาจารย์พิเศษที่คอยสอนเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าพอสมัครไปแล้วเนี่ยมันต้องมีการจ่ายค่านายหน้าให้แก่เว็บไซต์นะคะเว็บนี้นะคะก็ขอเก็บค่านายหน้านะคะแล้วเขาก็จ่ายเงินมาแล้วเรียบร้อยแล้วเขาก็ให้เบอร์โทรนักเรียนคนหนึ่งไปนะคะพอผู้ชายท่านนี้ที่เป็นอาจารย์เนี่ยเขาโทรไปนะคะนักเรียนก็บอกว่าอ๋อพอดีผมมีครูพิเศษสอนอยู่แล้วนะคะ
อืม อ๋อ ครับ อ๋อ ก็เลยไม่ได้งาน
ค่ะ ไม่ได้งานค่ะอาจารย์
เพราะว่าเด็กคนนั้นก็มีครูแล้ว
ถูกต้องนะคะ
แล้วทำไงทีนี้
แล้วเขาก็เลยกลับโทรกลับไปที่ผู้ดูแลเว็บไซต์นั้นค่ะบอกว่าเอาเด็กคนนี้เนี่ยมีอาจารย์สอนอยู่แล้วนะ
ขอเงินคืน
ขอเงินคืนได้ไหมโอนเงินมาคืนให้หน่อยไม่ให้ค่ะเว็บไซต์ก็บอกเอาไม่จ่ายก็โอนมาแล้วนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะทำไมคุณไม่เช็คดูก่อนล่ะโทษโทษอาจารย์อีกนะคะ
อ๋อเว็บไซต์ก็ไม่จ่าย <chuckles> นะครับ อ๋อ
เขาก็เลยสงสัยว่าแล้วแบบนี้เนี่ยเขาสามารถเรียกร้องอะไรจากเว็บไซต์ได้หรือเปล่าคะอาจารย์
ก็คืออย่างนี้นะครับ การที่นะครับทำเพจของตัวเองหรือทำเว็บไซต์ของตัวเองลักษณะนี้นะ
ค่ะ
เป็นการจัดหางานเลย
อืม
เพจนี้ก็บอกว่า เออ ฉันหาลูกค้าให้ได้ ฉันหางานให้ได้นะ
ค่ะ
ไอการที่จะประกอบธุรกิจในจัดหางานเนี่ย มันต้องขออนุญาตนะ
อืม
เออ ถ้าไม่ขออนุญาตก็มีโทษจำคุกมีโทษปรับนะ แล้วก็ต้องเข้าไปดูอีกว่าที่คุณทำอ่ะนะ คุณสร้างเพจขึ้นมาสร้างเว็บขึ้นมาจริงๆ แล้วคุณไม่ได้มีงานอ่ะหลอกให้เขาโอนเงินมา
อืม
นะ อย่างนี้นะครับ มีความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนอีก
ฉ้อโกงเลยคะอาจารย์
โอ้โห หนักเลยนะ
ค่ะ
ต่อไปก็คือการที่คุณเปิดเว็บเปิดเพจขึ้นมาเนี่ยนะฮะ เป็นลักษณะหลอกลวงโกงเท็จนะ
อืม
มีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์อีก
ค่ะ
โอ้ ผิดเยอะผิดแยะเลย
ผิดหลายข้อหาเลยนะคะ
เอ อ เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาเราจะเข้าไปในโฮมเพจหรือเข้าไปใน
ค่ะ
อินสตาแกรม ที่เขาประกาศขายประกาศหางาน เราก็ต้องพึงระมัดระวังให้ดีนะฮะเพราะว่าอาจจะถูกหลอกถูกต้มได้
ค่ะ อืม
ถามว่าครูคนนี้ทำไง ไปเลยครับ
ค่ะทำไงคะ
ไปที่โรงพักใกล้ๆบ้าน ไปแจ้งความ
ค่ะ
แล้วก็ถ่ายหน้าเพจไปด้วยนะ
อ๋อ
อ่า ไปให้ตำรวจรู้ว่าเพจชื่ออะไรอะไรยังไง
ค่ะ
ตำรวจเดี๋ยวนี้เขาเก่งในเรื่องเทคโนโลยีทำคอมพิวเตอร์
ใช่ค่ะ
ก็มีตำรวจที่มีความเชี่ยวชาญทำชำนาญอย่างนี้เลยโดยเฉพาะเลยเขาสาวไปถึงตัวเลย
อืม
ไปแจ้งความได้เลยครับ
ดังนั้นอย่างที่อาจารย์กล่าวไปแล้วนะคะใครที่จะสมัครงานตามเว็บไซต์นะคะหรือว่าอยากจะหางานตามอินเทอร์เน็ตขนาดนี้เนี่ยก็ต้องระมัดระวังพิเศษนะคะเพราะว่า
ใช่ฮะ
ถือว่าเป็นช่องทางที่หลายๆคนเนี่ยก็ประสบปัญหาแบบนี้มาหลากหลายเคสเหมือนกัน
อืมมันมีความผิดหลายประเภทนะ ที่เกิดบนเนี่ยอินเทอร์เน็ตบนคอมพิวเตอร์เนี่ยมันเยอะแยะมากทีเดียว
ค่ะ อืม
เพราะบางทีเราไม่รู้จักหน้าค่าตากัน เราก็เข้าไปก็คุยกันนู่นนี่นั่นนะ
ค่ะ
ก็เป็นเหยื่อได้ง่ายนะฮะคนที่ไม่ปรารถนาดีไอ้พวกโจรก็
ใช่แล้วค่ะ
ก็เนี่ยก็หลอกต้มแบบนี้บ่อยนะฮะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมทางบ้านคะท่านอื่นๆนะคะที่มีปัญหาสงสัยเกี่ยวกับเรื่องราวกฎหมายแบบนี้ สามารถมาถามเราได้นะคะ ผ่านทาง Facebook นั่นเองค่ะ search เข้าไปได้เลยกฎหมายสบายสไตล์ธนาค่ะ แต่ตอนนี้ภาษาสุภาษิตกฎหมายมารออยู่แล้วค่ะ